เอาแย่แล้ว ทำไมอยู่ดีๆ มันก็โคลงเคลงอะ แล้วค่อยๆกระดึบเว้ย โอ้ยจมจมจมแล้วจมแล้วจมแล้วมันจมแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DAYONE All Games นะคะ อยู่กับโยดาโยเนะวันนี้โยจะพาทุกคนเอากาวไปแลกเป็นเรือกันค่ะ เพราะว่าเซิร์ฟที่โยเล่นเซิร์ฟ Thailand Villager เขามี quest ให้เราหากาว 50 อันนะคะ กับไอเทมอื่นอีกนิดหน่อย แล้วก็เอาไปแลกเป็นเรือได้1ลำ เราก็ต้องขับรถไปแลกที่บ้านแอดมินนะคะ แต่เหมือนเอ้ยหรือโยจะลืมอะไรเปล่าวะ อ๋อ ลืมกาว ลืมกาว ปาโต สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้ว ลืมกาว ไปเอาแป๊บทุกคน ถ้าใครได้ดูตอนโย stream รอบที่แล้วนะคะ โยไปตามล่ากาวมา แล้วก็มีคนบอกพิกัดว่า เอ้ย เมือง C1 นี่กาว drop เยอะมาก แล้วมันจริงนะทุกคน เฮ้ย This is กาวไหมทุกคน กาวกาว วันนั้นได้มาทั้งหมด 8 อันค่ะ แล้วก็มารวมกับอันที่มีอยู่ที่บ้านประมาณ20 อันมั้ง 20 อันนิดๆ แล้วเดี๋ยวโยโกะจังเขาบอกว่าจะเอากาวมาเพิ่มให้อีก ประมาณ 20 อัน แล้วก็จะได้กาวครบเป็น 50 อันพอดีนะคะ แล้วก็ใช้กับไอเทมอื่นๆด้วย หนึ่งในนั้นก็มีนี่ค่ะ ไขควง เขากำหนดว่าต้องเป็นไขควงที่มี stack 20/40 ขึ้นไปนะ ซึ่งวันนั้นโยไปฟาร์มมาเจอมาแบบ 20/40 พอดีนี่ซุกไว้ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เปอร์เซ็นต์มันเหลือแค่นี้ มันเหลือ 0% โอ้โห เราจะสามารถแบกมันไปบ้านแอดมินได้ก่อนที่เปอร์เซ็นต์มันจะหมดหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวเอาอีกอันไปเผื่อด้วยทุกคน เผื่อเปอร์เซ็นต์มันหมดหายกลางทาง โอเคเรียบร้อย กาวพร้อมใจพร้อม ไปแลกเรือกันได้ เที่ยนแก๊งเพื่อนเขายืนกันบนหลังคานี่ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเทคนิคพิเศษ เดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังว่ามันช่วยอะไร วันนี้รถเขียวเราก็เน้นกลางปีกบินมาแบบแมลงเต่าทองเลยทุกคน เปิดมันทุกประตูเท่ๆไปเลย เน้นเท่ไม่เน้นขับเร็ว จะเฮ้ยเพื่อนล่วง โอเค บางทีความเท่ก็ไม่ปลอดภัย ถึงแล้วถึงบ้านแอดมินแล้วค่ะ
ขายสัตว์อะ
1 2
ขายสัตว์
3 โอเค อันนี้คือ quest ที่เราจะส่งเป็น
สัตว์
quest รายสัปดาห์ จากนั้นเราจะ
อันนี้เบลด่าใครนะ
ใส่กาวเข้าไป 50 อัน 50 อัน
โอ้โหขายสัตว์
เดี๋ยวไหนเราดูสิ ตอนนี้เรารอกาวบริจาคจาก คนสวยอย่างโยโกะจังอยู่ โยโกะอยู่ไหนแล้ว
อยู่ หลงทางอยู่ในเอา
ลง
ให้ไปรับไหม
โพสอ่ะ มารับหน่อย
โอเค <laughs> โอเค มีคนหลงทางในเอาโพสต์ไปรับโยโกะแป๊บค่ะ
ตั้งใจอะไรเหรอ
เดิน อยู่เหรอ ใช่อยู่หรือเปล่า
ครบแล้ว ครบแล้วกาว50อัน เดี๋ยวเรียกแอดมารับ quest ก่อน เดี๋ยวไขควงหาย รับ quest เรือหน่อย ไขควงโหยมันบอบบางต่อสภาพอากาศ
เดี๋ยว คือเก็บจนเหลือ 0.3 เนี่ยนะ สมมติผมช้าสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมา
ครึ่งชั่วโมงเลยเออ
หยิบก็ละลายติดมือแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ก็อย่าหยิบสิทุบเอา
เละจริงๆ
<laughs>
โอเค ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับ
มีหัวใจเอาเปล่า
ไม่เอา
ค่ะ
เฮ้ย หัวใจไร้ค่า โอ้ยได้เรือแล้ว เรือเรามาแล้ว นี้เราจะล่องเรือลำนี้แหละค่ะ กลับบ้านของเรา ระยะทางก็ค่อนข้างห่างไกลนิดนึง บ้านแอดมินอยู่ Z2 เราอยู่ A1 ก่อนจะล่องเรือเราก็ต้องทำพิธีไหว้ปู่เรือย่าเรือ ขอให้การล่องเรือเป็นไปด้วยความสวัสดิภาพ แล้วฝนก็ตกหึมหำเลยนะ ฮาเลลูยาเรือ ออกทะเลกันเลย ถ้าเจอคลื่นสูงจอด ถ้าเจอคลื่นสูงจอด โอเค คือตอนนี้เรือมันจะมีบั๊กอยู่นิดนึงนะคะ ก็ไม่เชิงบั๊กหรอก แต่เวลาคลื่นมันสูงมากๆเนี่ย เรือเรามันจะโคลงเคลง แล้วถ้าเรายังขับเร็วอยู่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เรือเราจะคว่ำได้นะคะ แล้วเมื่อเรือเราคว่ำสิ่งที่เราต้องเจอก็คือฉลาม เรือมันเอียง เอ้ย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  อ่ะ นั่นนั่นนั่น เรือเอียง เรือเอียง โอ้โอ้ย แย่แล้ว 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 มันโคลงเคลง โคลงเคลง เอาแย่แล้ว ทำไมอยู่ดีๆ มันก็โคลงเคลงอะ แล้วค่อยๆกระดึบ เว้ย โอ้ย จม จม จมแล้ว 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 มันจมแล้ว โอ้ น้ำมิดเลยเมื่อกี้ แล้วมันก็เด้งขึ้นมา เฮ้ย แสงสวย โอ้ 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 แต่เรือไม่สวย แสงสวย แต่เรือไม่สวยเลย ว้าย หลังจากลุยฝ่าพายุฝนโหมกระหน่ำและคลื่นลมแรงที่เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งตอนนี้ ก็ก้าวเข้าสู่ค่ำคืนที่มืดมิด มองแทบจะไม่เห็นอะไรนอกจากผืนน้ำแต่ยังไม่เห็นเงาฉลามนะคะ และเราน่าจะใกล้ถึงบ้านแล้วทุกคน เฮ้ย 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 เรือโคลงเคง หรือโยเห็นคนเดียว เฮ้ย นี่คือที่จอดเรือของบ้านเรา มีเรือจอดแล้ว เข้าไงวะ ถอยหลังเข้าด้วย โห โอ้ยากเลย เฮ้ย มันไม่ตรงเท่าไหร่ เอาใหม่ไหม ตรงแล้ว โอ้ยในที่สุดบ้านเราก็มีเรือมาจอดที่ท่าเรือสวยๆแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้จอดสวยๆอย่างเดียวนะนี่ใช้ประโยชน์ได้ด้วย เอาไปตกปลาริมเลได้อยู่ ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ใครยังไม่กดติดตามกดเอาไว้เลยนะ เผื่อวันไหนโหยว stream จะได้เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันค่ะ เฮ้ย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 ด้วยลาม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 ด้วยด้วยลาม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 
เหลือใจ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไปแล้วเกือบโดนไอ้ลามแดกตูดแล้ว ลามตกไม่ได้ลามตกไม่ได้เกือบแล้วโอ้
ชอบชอบเสียงชอบเสียง
เฮ้ยน่ารักจัง
โอ้ยตาตกแล้วใจเนี่ยตกไปที่ตาตุ่มแล้ว
อุ้ยตารัก